เอานะครับผมสวัสดีคนแรกนะครับอยู่กับผม สิบสองชามวันนี้อยู่กับผมอยู่กับพี่สาวเฟิร์สอ้าวเวน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ เบรกเบรกเบรกกูเพิ่งกด
ใจเย็นนะ
พี่เอ้ย
กูยังไม่ได้กดอัดตะกี้
ไอ้นุ้ยบิดบ๊อบดินุ้ยบิดบ๊อบดินุ้ยบิดบ๊อบดิ
ยังไงวะ
เออเออเยอะเยอะ
โอเคอ่ะพร้อมละ
สามอ้าวสามสองหนึ่งอ้าวสวัสดีครับผมชื่อพี่สาเฟิร์สผมมันคนขี้เย็ดก็ไม่ได้คนขี้เกียจผมเป็นคนอะไรผมไม่ได้ขี้เสียดผมไม่ได้พูดอะไรมากก็ต้องปากเมฆก็
งดเรื่องเงียดได้ไหมแหม จะยัดเยียดให้กูจังเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้พี่เอาใหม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 ่อันนี้มา
ไอ้นี่ เอามามา
สามสองหนึ่งอ้าวสวัสดีครับผมชื่อพิสาเฟิร์สผมเป็นคนดีนะไม่เคยห่างหีเลยผมไม่ได้พูดผมไม่เคยห่างหี
ห่างเหิน
อะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้สองคนนี้แม่งก็เข้าคู่กันได้ดีเหลือเกิน
สวัสดี สวัสดีครับอยู่กับผมที่สอง
ยังเคยเย็ดกันมาก่อน
อยู่กับผมที่สองไทม์นะครับและครั้งนี้ผมอยู่กับพี่เฟิร์สที่สัตว์เทอแล้วก็ไอ้ดุ้ยศูนย์จุดสองนะครับ
เฮ้ย
วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft ในอ่าเปิดกล่อง Lucky Block นะครับเป็น Lucky Block คุกกี้นะครับผม แหม คุกกี้แสนอร่อยแต่ถ้าเกิดโดนปี้ต้องบอกพี่เฟิร์ส
เฮ้ย
ไม่มันมันมัน
คุกกี้
ไม่พี่มันของมันของจองไงมันแบบมันแบบเป็นแบบออกแนวแบบสไตล์แรปอะพี่แบบ
คุกกี้ กูเปิดละกูเปิดละ
แต่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สชอบคุกกี้แล้วพี่เฟิร์สก็ยังชอบปี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอะไรโอ้โหเออผมโดนลาวาพี่
กูเปิดแล้วเนี่ย
เสียใจมากเลย
<laughs> โอ้
อุ้ยพี่
ย
What the hell
อะไรเกิดมาพี่
อันนี้อะไร
เฮ้ยพี่โอ้โห
อุ้ย
ว้าวตาย
อุ้ย
ได้กางเกงได้กางเก
โอ้โ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่
ง
ห
เฟิร์สดูพี่เฟิร์สผมมีเพื่อนอ่ะดูเพื่อนผมดิดูเพื่อนผมยิงนะเว้ยพี่
อะไร
อืม
ไหนเพื่อน
เนี่ยน้อยน้อยดูเพื่อนกูยิงนะเว้ย
อืม โอ้โห
อุ้ยพี่เฟิร์ส
มึงคิวมันเดี๋ยวนี้เลย
บล็อกเพชร
มึงคิวมันเดี๋ยวนี้
บล็อกเพชรยี่สิบเอ็ดอันหมดพี่เฟิร์สโคตรดำ อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อืม
อันนี้อะไรครับโอ้พอดีเลยจ้า
เปียง
นี่
เปียงชึ
เปียงแล้วกูได้
เปียง
กชึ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 ก
อะไรเนี่ย
เปียงเปียงชึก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 
ชึก
ได้คุกกี้ What เฟมคุกกี้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไว้พี่เฟิร์สพี่ได้พี่ได้หรือว่าพี่ได้อะไร
กินได้ป่ะโอ๊ะอ๋อ
พี่เฟิร์ส
โหเฟมเฟมคุกกี้แม่ง
มันร้อนมันร้อนแรงไว้พี่
ไอ้นี่เลยนี่หว่า มันร้อนแรงเดี๋ยวถอดก่อน
ร้อนแรงร้อนแรง
มันหิวมากอะ
อุ้ย อุ้ยดูดูดูขนาดใหญ่ขนาดนี้อุ้ยเชี่ยตัวอะไรเนี่ย
อะไรวะ อ่ะฮะ
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ทำไมเวลาเปิดแล้วมันจะต้องลีลาขนาดนั้นวะน่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย
โอ้โห
ผมโดนตัวอะไรต
นั่นไงี เช็ด
โอ้ดูแต่ละตัวแม่งดูแบบโหดร้ายทารุณมาก
ทำไมของแต่ละคนก็ดูโหดจังเลย
แม็กทำไมของ
เฮ้ยรองเท้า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 อ
อีกแล้วเหรอ
ีรองเท้า
อีกแล้วอ่ะ
โอ้พี่เฟิร์ส
รองเท้าเราเก็บรองเท้าแล้ว
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สผมจะสู้บัสตี้ไงเนี่ย
เออ อะไร
อุ้ย
โอ้
ตืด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 โอ้โห
สวัสดี
โอ้โห
หูอะไรหูอะไร
โอเค
นั่นคุกกี้
หูอะไร หูอะไร
นั่นไงไอคนถือคุกกี้เนี่ย
คุกกี้ไหนวะ
อุ้ย ผมมียูนิคอร์นโอ้จะ
อะ
คุกกี้ไหนวะ คุกกี้ไหนเหรอ
เฮ้ย
สั่งก็ผัดไม่ใส่ปูแต่สักพักแดกสาคู
เฮ้ยยูนิคอร์น กูกินแล้วบินได้แน่เลยอุ้ย
อี
อุ้ย
โอ้
โอ้
ย
เชี่ย
lucky pig
อุ้ยกระตุกพี่กระตุกกระตุกอุ้ย
เชี่ยแล้วเนี่ย โอ้โหยีกระตุกกระตุก
โอ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย้
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
what the what
อุ้ยพี่กระตุกกระตุกจริงกระตุกจริง
โอ้โหโอ้โห
what what อันนี้กระตุกมากครับอันนี้กระตุกมาก
เอ้ยใครใครระเบิดเลยวะดูดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
What
อุ้ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมตายอีกแล้วพี่
อุ้ยตายอีกแล้วเนี่ย
ตายเหมือนกัน ตายดิโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ใครใครเปิดอะไร
ดูดิดูดิ
ใครใครเปิดอะไรอะ
วะเนี่ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เฮ้ย
ถ้าเกิดผมเปิดผมต้องควรจะตายก่อนแต่ผมไม่ได้ตายก่อนเว้ย
เฮ้ย ผม ผมโดนแค่แอนวิวตีหัว
คุกกี้คอยคุกกี้คอยกูเหยียบเองก็ได้จ้ะ
อุ้ย อุ้ย
คุกกี
อุ้ย้ อุ้ย
โอ้
หืมหืม
โอ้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 
อุ้ยผมแหลกว่ะพี่พี่
โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
แหลกดีครับ
ผมแหลกอะผมแหลกอะ
แหลกสิ
แหลกดีครับรออะไร
นี่ผมได้คุกกี้แสนอร่อยมานะครับสิบห้าอันนะครับนี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยทำไมมันร่วงเรื่อยๆวะเนี่ย
โอ้โห
โอ
ในระหว่างที่เขาได้คุก้กี้
เออทำไมกูโดนระเบิดวะ
เออนั่นดินี่มันเหมือนมันติดอะไรเนี่ย poison โอ้โห poison
ไม่ไม่ไม่มันต้อง
อ้า
โอ้โหโอ้โห
โอ้
ตาย
เอะเอะเอะ
โหโอ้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 โห
เอะ เอะเอะ
โอ้โหพี่เฟิร์สเอฟเฟกต์เคลียร์หน่อยได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้คุกกี้บวกคุกกี้ไม่ได้นะครับแหม
มึงพิมพ์มึงมึงมึงพิมพ์ไอ้นี่เลยเอฟเฟกต์เคลียร์แต่ตอนเนี้ย
โอเค
สิ่งที่มันพังคือ map
ใช
เออช่างมันเถอะพี่ช่างมันเถอะ
่
เราต้องแบบว่า
อุ้ย
แล้วก็มันก็ frame rate ศูนย์
พี่เราจะเข้าถูเข้าสู่วิถี let it go พี่
ปล่อย
เออหามันแล้ว
ปล่อยมันไป
เออต้องแบบ อย่างที่เป็นนั่นแม่
ปล่อยมือ
หืม
ปล่อยสบาย
ปล่อยมือ
เพราะมันศูนย์ frame rate
อุ้ย
ใช่ป่ะพี่
เราเล่นไม่ได้แล้ว
พี่ศูนย์เหรอผมห้าสิบอะ
พี่ เออผมห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ
เออผมห้าสิบหกสิบเนี่ยเออผมห้าสิบหกสิบอะพี่พี่คนเดียวป่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
โอ้โห
พี่เฟิร์ส
จืบ อุ้ย
ฮะ
กูเจอเพื่อนมึงอีกแล้วม่อน
ไปป่ะตอนเนี้ยหายัง
โอ้โห
ยังยังยัง
โอ้โห
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่เลยพี่
โอ้โห
ปึ๊บ
นี่ของใครไม่รู้เราจะไม่ยุ่งนะครับ
ต้องเอานี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยของใครเนี่ยขอตีหน่อย
โอเค โอ้ยได้อะไรมาเนี่ย
จะบอกว่าแม็กมันแบบมันน่ากลัวมากเลยเนี่ย
เออมันน่ากลัวจริงเพื่อน
มันพังไปหมดแล้ว
อุ้ย มันมันมันไปหมดแล้วอ่ะคือคือมันไปหมดแล้วอ่ะ
อันนี้มันอันนี้ drop อะไรมาครับผมผมยังไม่เห็นมัน drop เลยเลย อ๋อนี่ไง drop อ๋อ
อุ้ย
drop best teleport cookie นะครับหรือคุกกี้
ดอก
ที พี นะจ๊ะ นี่ drop อะไรเนี่ย
ทำไมเขามีคุกกี้อ่ะทำไมเราไม่มีคุกกี้โอ้โห
โอ้ย พี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่ พี่
โอ้โห
พี่พี่ดูชื่อดาบที่ผมได้ดิพี่พี่เฟิร์ส
โอ้โห
พี่เฟิร์ส
จืบ
ดาบอะไรโอ
ดูพี่เฟิร์สเนี่ย
้ ย
จืบ
เนี่ยพี่เฟิร์สดูดิดูชื่อดาบที่ผมได้ดิเนี่ยดาบเนี่ยดาบตำนานนะเว้ยพี่โอ้โห
จืบ
ดาบอะไร
เป็นมีดมีดในตำนานอ่ะพี่ดูชื่อดิ
Hot knife
เบส
หนึ่งพัน
โอเค
เบส
องศา
ดีมาก
มา
นี่เวลาตีมันจะไฟไหม้เว้ย
โอ้พี่เอาเอาเอาคืนมา
อุ้ย
เออโอ
อุ้ย
เอาคืนมาเอาเอาคืนมาพี่
เคป่ะ บาย
ก๊อตคุกกี้ก๊อตคุกกี
ชิบหายเอ้ย ขโมยมีด้พันองศากูอีก เดี๋ยวกูผ่าแม่ง
อ่ะอยากได้เหรออยากได้เหรอทำไงอยากได้เหรอทำไงผู้ใหญ่ให้ของทำไง
ฮะ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคอ่ะให้เพชรโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
ไม่คือผมมาขอบคุณผมมาบอกขอบคุณ
ดีมาก
อ๋อขอบคุณ
เอ้ยนุ้ยผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ของทำไงนุ้ยผู้ใหญ่ของทำไงนุ้ย
บวกได้ปะ
ขอของ
ผู้ใหญ่ของทำไงนุ้ยขอมือหน่อย
ขออ่ะเชี่ย
ไปคาบมา
ลองบวกแค่นี้ก่อนเออ ไม่บวกร้อยอ่ะ
ใช่ไหมพี่เฟิร์ส
บวกทำไมว่าร้อย
พี่เฟิร์ส
นะ
ใช่ป่ะผู้ใหญ่ขอของทำไงนุ้ยขอมือหน่อยไปคาบมาด้วย
เออ
อู้อู้เชี่ยเชี่ยพี่
ได้แล้ววะเนี่ย
โอ้โอ้
พี่พี่
what the fuck โอ้โห
นะจำคุกกี้
อุ้ย
กูอยู่ใกล้ๆน้ำดีกว่า
เหมือน คือคือมันมีบล็อกคุไอคุกกี้คุกกี้ลัค
อุ้ย
lucky block อะครับมันอยู่ตรง spawn อันนึงอะผมไม่รู้ของใคร
Lucky Block เหี้ยอะไรครับกูรู้จักแต่คุกกี้รันอะ
โอ้ยเชี่ยแล้วคุกกี้รัน ตื้อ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 
มึงเชยอ่ะมึงไม่รู้จักเลยคุกกี้รันไอ้สัตว์มึง
ตึ๊ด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 
รู้จักเลยครับ
ไม่รู้
อย่าด้วยแต้มกูเก้าล้านเก้าไอ้สี่สิบล้าน
หืม
แต้มกูร้อยล้านอ่ะ
มี enchant book ด้วย
เอาโอ้ยแล้วไงใครแคร์โอ้โหเออตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนหมาแถวบ้านผมเริ่มหอนแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมได้ roulette potion ด้วย โอ้เชี่ย ไม่น่าปาเลย
อ่า roulette potion เหมือนกัน
ไม่น่าปาเลยพี่พี่อย่าปานะ
อ่ะ
อืมผมพูดทันไหม
ทันทันโอ้
ผมเอฟเฟกต์เคลียร์ตัวเองก่อนนะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
แต่กูตาย
เออโอเค
อ๋อโอ้โหใครยิงวะ
โอ้ยอะไรนะซอมบี้
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครยิงอะไรกูเนี่ย
มีหนึ่งพันองศามีหนึ่งพันองศา ตาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีหนึ่งพันองศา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 
เฮ้ยอะไรใครเนี่ย
อะไรพี่
นูบัสซี่
ไม่รู้ไม่รู้จักมัน ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
โอ้ใช่แล้วครับ
ใช่ป่ะหากความรักเกิดในความฝัน
จึบจึบใช่ ความฝันเราจุมพิษโดยไม่มอง
โดยมีรู้จักกัน
อืม
อืมใช่เลย
เพลงคุ้นๆเนาะ
โอ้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 กูเจอเพื่อนมึงแล้วมันอุ้ยอุ้ย
อะไร
โอเค เหลือสิบหกกล่อง บุ๊บ
ดีดี
ใคร
อุ้ย
ดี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 
โดนอะไรโอ้โหซอมบี้วัดดับ
โอ้พี่ดูคุกกี้ผมสิ
อู้นี่คุกกี้อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
พี่กูได้แล้วผมได้อะไร
อุ้ย
เฮ้ย
มาเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย tele teleport
ตูม
เฮ้ย
คุกกี้อีกแล้วอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอา enchant คุกกี้แล้วกัน อันนี้ไม่ได้เลยเลยขอบแบบอันนี้ได้เลย
นี่เลยเนี่ย
อันนี้ได้อะไรไม่รู้นะครับมีแต่ของแบบอุ้ยอะไรเนี่ย can touch this da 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 can touch me โอ้โหมึง
อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ่ออันนี้อะไรตะกี้ได้แล้ววะ
อะไรคือแค่ เดลา
นี่บวกได้ไหม
คือ
บวกไม่ได้
โอเคงั้น
อันนี้พาย
โอ้ชิต
สามจุด
ระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิด
แต่ละคน
สามจุดหนึ่งสี่
เลยระเบิดเลย
อืม
พาย
ระเบิดเลยระเบิดระเบิดอืมนั่นแหละ
อืมนั่นแหละ
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ
ไม่พี่มันบอก can touch me มันตีแล้วผมตีมันไม่ได้ผมเรื่องใช้ระเบิด
บันไลละ
ในการระเบิดมัน
อ๋อ อ่า ได้กางเกงก็มาด้วยวะ
What the hell
เฮ้ย
เอาเอาแล้วบันได
What วู้ตกใจนึกว่าอะไร
พี่บันไดนี่เป็นเพลงปะบันไดไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบอ้าวห้าสิบสองบาท
เอาที่มึง
เดี๋ยว
หนึ่งใบ
สบายใจ
บันไดไข่ผ้าไหม
เอาที่มึงสบายใจเลย
นั่นกัน นั่นกันไกล
ไอ้หนู
โอ้โห
โอ้ยกูโดดตกมาทีเกือบตาย
ตึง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  ตึงตึงตึง
เฮ้ย หมวก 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 อือหือ
อุ้ย
อะไรอะไรเนี่ย
ไปละ
อะไรเนี่ย เพียบเลยเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหพี่
ไม่รู้ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมนะจริงๆนะ
ช่วย ช่วยผมด้วยพี่เฟิร์สช่วยผมด้วยพี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สโชคดีนะพี่เฟิร์ส แม่ เปิดเตรียมตัวเปิดอุ้ย lucky chicken what the
โอ้ยเยอะอะไรวะเนี่ย
โอ้โห chicken อย่างแท้จริง
อุ้ยพันองศา
อืม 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 อืม
ลงน้ำเรียบร้อยเลย
โอ้ยไอ้สเกลนี่มันปัญหาเยอะนะเราอะ
สเกลแม่งเยอะ
เป็น
เออเยอะจริงพี่เยอะจริง
เอาอะไรดีวะ
อะไรอะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
กล่องเหลือสิบเอ็ดกล่อง
อุ้ย
อุ้ยโอ้
ชูก้า
sugar sugar เฮ้
อ๋ออ๋ออ๋อคุกกี้
ตึ๊บตึ๊บ
คุกกี้ ไอ้สัส
อุ้ยคุกกี้อีกแล้ว
คุกกี้
อุ้ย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 หนึ่งพันองศาหนึ่งพันองศา
คุกกี้ไฟล่วงมาใส่หัว
โอ้โอ้ คุกกี้
นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ไฟที่แบบเป็นลมแบบ
หมวก
พี่หนุ่ย
โอ๊ตคุกกี้
ครับผม
คุกกี้ไฟต้องแบบ now burn baby burn
หืม
yeah burn baby burn
เนี่ย burn burn
มันบวกอะไรวะ protection อย่างเดียว
burn burn burn
อ๋อ อันนี้
โอ้โอ้
รู้สึกสงสาร map เหลือเกิน
โอ้โอ้เพื่อนกูโดนละ
เออสงสารแมปมาก
สงสารกูด้วย
เอ้ย ของ ของ อย่านะ
เฮีย
<laughs>
อย่านะ อย่าโดนะ
สุ
แหม จะโดเชียร์มึง
อะไรโดอะไร
จะโดของกูเหรอ
โดอะไรพี่ โดอะไร
บางทีผมก็อยากจะพูดกับคุกกี้นะว่า
จะโดของเหรอ
ได้โปรดจะทำร้ายกันเลย ถ้าหากว่าเธอยังใส่ไร้อารมณ์ แค่
เดี๋ยว
แค่ถกของฉันให้อมหกเก้ากันเอาไหม
อือหือหกเก้า
แบบได้โปรดจะคัดคืนไป ได้โปรดจะทำร้ายเฟิร์สเลย ปะปะ
พี่เฟิร์สก็บอกเชี่ยอะไรก็กู
เออพี่เฟิร์สก็จะพูดพี่เฟิร์สก็จะพูดคำเดียว
เออใช่อะไรก็กู
อะไรก็กูเลยพี่เฟิร์ส
อะไรก็กู
พี่เฟิร์ส
อ่าทิ้งของก่อนแป๊บนึง
ผมได้ ผมได้ผมได้นี่มาไอ้นุ้ยนุ้ยกูดูดาบกูดิ มึงว่าดาบ
เออเห็นแล้ว
อ่านี่แหละ
กูแรงปะ
แรง มึงเห็นเออจะ
จัดไป
ขอโทษ
อื้อ
กูไม่ตั้งใจ
อ่ะลาวาว่ะ
ขอโทษเพื่อน
ไม่ไม่คืออันนี้มันคืออะไรมัน
อะไรวะเนี่ยอ้
มันคือดาบมันคือดาบ
ไม่ไม่กูหมายถึงไอยูนิคอร์นนะเพื่อน
า
ฮะ
มันกินได้
ใช่เหรออย่าเพิ่งกินดิ
อีกแล้ว
มันกินได้อุ้ย what the hell อุ้ย
อุ้ย
โดนลูกหลงเฉย
อะไรวะเนี่ย โดนลูกหลง
ไม่รู้ ผมโดนลูกหลงเฉย
ทำไมวะนุ้ยมึง
ส่งก็
คือมึงจู่ๆมึงจะกิน
โอ้ยกูก็โดนอีกแล้ว
กูได้ sugar cookie อ่ะเอ้า
เนี่ยเอาไฟอีกแล้วกู
ก็ชูก้าครับ
กูก็โดนไฟตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ย
sugar
เฟิร์สแม่ง burn ว่ะพี่เฟิร์สแม่งสาย
พี่เฟิร์ส
burn
พี่เฟิร์สสาย burn ไหม
พี่เฟิร์สสาย burn
พี่เฟิร์สมาถึงพี่เฟิร์สจะ
อะไร
<laughs> ไม่มีอะไรพี่
อันนี้ full set bonus อ๋อนี่หมวกเอ้ยแล้วหมวกกูอยู่ไหนวะเนี่ย What
อุ้ยอุ้ย
หมวกอะไรพี่
หมวกหมวกผมรู้สึกเหมือนจะ take care หมาบ้านหมาที่บ้านมากเลย
เพื่อโอ้โห
โอ้โห
ถ้าเกิด
ปาร์ตี้
หรือว่า full set โบ
อะไรวะ
full set bonus กูตีมันไม่ตายเลยอะแม่งโหดมาก
อุ้ย
เออ
โอ้พี่ผมสงสาร map มากเลยใครไประเบิดเลยเนี่ย
อืมนั่นแหละครับ
ระเบิด
นั่นแหละครับ
ระเบิดทีชีผมรู้สึกชีวิตมันอัปรีมากเลย
อุ้ยมันเหมือนเป็นบอสบอสใน
ดูดับ
map map หนึ่งเลยครับเนี่ย
เออ กูเข้าใจเพื่อน
เชี่ยกูละ อืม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 
เข้าใจเพื่อนกูเข้าใจ โอเคผมเหลืออีกสามสิบสองอันนะครับในการเปิดเจ้าคุกกี้นี้ให้หมดนะครับ
เดี๋ยวสุ่มกี่อัน
กูสุ่มสี่สิบแปดแต่กูได้เพิ่มมาเยอะเลย
โอ้โห ตกใจหมดโอ้โหโอ้โห
มาเพื่อน
อะ
โอเค
ดูนี่เราต้องมานั่งตีซอมเอ้ยพี่เฟิร์สตีพีทำไมไปที่อื่นไป
อะ
ตืบตืบ
ไอ้เฟิร์ส ที พีทำไมไปที่อื่นไปพี่เฟิร์ส
ตืบ ปืบปืบ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่กูกูขึ้นไม่ได้
ปืบ อ้าวจะขึ้นดีครับ หาทีพีไปหาไอมอนเดี๋ยวพี่
โอ้เชี่ยระเบิดใครวะ
ตืบ
ผมช่วยตีไม่เอาเหรอ
เอาก็เอาก็ได้
เออ
โอ้ดู ไอ้ยี่หายตายโคตรยาก
ทำไมวะเพื่อน
พี่เฟิร์นนี่ออกกันเลยทีเดียว โอ้
เพื่อ
โอ้แม่ง one shot จริงๆว่ะพี่ น่ากลัวพี่
เกิดอะไรขึ้นวะเพื่อน
ตื้อตื้อตื้อ ทุกอย่างโอเคไม่เป็นไร
อธิบายคำพูดให้เราให้เราฟังหน่อยสินาย
บางอย่างอ่ะคำพูดก็อธิบายไม่ได้หรอก
เหมือนความรักกันนะที่มึงไม่มีแต่มึงก็ยังพยายามอธิบาย
ใช่ ใช
บัสตี้บัสตี้บัส
่
เจ็บไปเลย
ตี้มันต้องอย่างนี้เออ
เออมันต้องอย่างนี้ใช่ป่ะโอ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้
้
หนีสิรออะไรล่ะ
โอ้เลย
มันตายยากมากอะพี่
ไหนบัสตี้ไหนอะบัสตี้ตายยังอะเพื่อน
ยัง
มึงจำดาบที่ตีแรงที่สุดของกูได้ป่ะ
เออมาตีดับไอ้บัสตี้ดิ
กู ไม่กูไปตีมันสี่ฮะกูไปกูไปตีกูตีกูตีที่คิกใส่มันมันไม่ตายอ่ะ
ฮะ
อืมฟังไม่ผิดหรอก
ฮะ อืม
แล้วมึงจะไปชนะไม่ได้ไหม
พี่เฟิร์สเราจะเอาไงกับมันดีพี่ เฮ้ย
เอาไงมันเนี่ย
เฮ้ยรองเท้า
รู้แล้ว
ช่างแม่ง
ชุดดูมกับรองเท้าดูมครับผม
ผมรู้ว่าหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแต่สิ่งนี้อาจจะช่วยเราได้ ใช่ไหมเพื่อนเราวะ
การเวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่ง
การเวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่ง
แต่ทำไมของกูกากสุดเลยวะเนี่ย
ใช่พี่เฟิร์สผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ของกูกากที่สุดเลย
อืมอืมคือต้องคิดแล้วอ่ะคือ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 ขนาดนี้แล้วอ่ะคือมันต้องคิดแล้วอ่ะอือหือ
โอ้ my god คิดว่าอะไรวะ
คิดว่าเมื่อไหร่ที่นี่จะตายเนี่ย
ตัวไหนอะ
เนี่ยมึงลองมาดูไอ้บัตตี้ที่ทีพีมาดิพี่เฟิร์สระวังพี่
เอาหนึ่งหนึ่ง
โอ้
เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เอาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวกูไป กูขุดนี่อยู่เพื่อน กูขุดดาดีดำขุดดาดีดำ
อ้า
แม่งตายโคตรยากเลย
อะไรตายยากวะ
อุ้ยเดี๋ยวพี่เฟิร์สไปไหน
กูติด speed ติด speed
ปึ๊บโอเค
โอ้
โอเค
เดี๋ยว
speed ไม่พอกูยังตาบอดอีกเอาเอา เอาเอา เอาเอา
ชีวิตฉันมีแต่ม้านำไป
โอ
จะเดินห้นใด
ย เอฟเฟกต์เคลียร์แป๊บ
จะบอกว่าเอมอนครับ
พี่ตาบอดนั่นน่ะ ครับ
ดาบมึงมีไม่ใช่เหรอครับมาช่วยหน่อยครับ
มีมีมีตัวไหนอะ
ตรงตรงทีพีมาดิครับ
ที พี ศูนย์จุดสองนะไม่เห็นมีเลยเพื่อน
นี่ครับข้างล่างเนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยเชี่ยไอเชี่ยโดนลูกหลง ไอชิบหาย
มึงเห็นยังเพื่อนมึงเชื่อกูยัง
อ๋อ
เออ
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
กูว่านะ ไอ ไอมอนนะชนะแล้วแหละ
รออะไรพี่
เนี่ย
ฟัน
เออดู
นุ้ย
ทีเดียวตายหมดเลย
ของมันเดี๋ย
นุ้ยมึงเห็นยัง
ดูของมันเดี๋ย
เออ
ฮะนุ้ยมึงเชื่อกูยังว่ามันไม่ตาย
ตายโคตรยาก อุ้ยหูโดนลูกหลง อืมอืม
โอ้ยโดนลูกหลงโดนลูกหลง
อืมอืม
อ่ะมันไม่ตายเชื่อกูยังเพื่อน
เราปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ
นึกว่าปล่อยมันอย่างนี้แหละ หาอะไรอุดแม่งด้วย
หาอะไรอุดเหรอ จัดไป
อุดเหรออุดเหรอช่างอุดเหรอเป็นช่างอุดเหรอเออ
เออ A wishing well โอ้
คุกกี้
โอ้คุกกี้
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้
กูมีของแค่เนี้ย
เนี่ยผมผมมีแค่เนี้ย
มีแค่เนี้ย
โอเค
สงสัยกูก็สู้กับนุ้ยว่ะ ดูไดมอนด์เนี่ย
เออพี่
สุนุ้ยสูสีพี่พี่พี่ดูนุ้ยนะพี่ดูนุ้ยนะ
เออ
นุ้ย
เฮ้ยบอส
เออ
โอ้โทษ
ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละพี่
ก็ก็ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ก็ก็ก็ประมาณเนี้ย
โอ้ยพี่ผมจะผมจะเปิดหมดแล้วพี่เฟิร์ส หัวอะไรมึงอะ
เขาเปิดเขาเปิดหมดกันเป็นชาติและมาพี่พี่เฟิร์สเรามาสู้กันก่อนมา
เออ อะไรครับพี่สัตว์เฟิร์สโอ้โหแม่งพี่สัตว์เฟิร์สกูกระโดดหนีไปละ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
โดดไปโดดเป็นจิงโจ้เลยกู
ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะมา
พี่เฟิร์ส จะบอกว่ายาเนี้ยแม่งเชี่ยมากพี่
ทำไมอ่ะ
เนี่ยยาเนี่ย
ไม่วะ
ผมไม่ดู เนี่ยพี่พี่ลองดื่มมันดิ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยพี่ได้
โอ้ย
เฮ้ยมึงรู้เปล่าว่ายายาเนี้ยยาเนี้ยมันเชื่อนะเว้ยแต่ยาแนวเป็นกระเบื้อง
แนว
ขับให้มันหน่อย เออขอบใจมาก
<laughs> ไอสัตว์กูประชด
<laughs> โอเคถ้าเกิด
กูกูให้มอนชนะแน่นอน
โอ้พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิผมก็แบบอ่า
อ่ะ แล้วดูดาบมันเดดูดาบมันเด
เฮ้ย กูไม่รู้ว่าไอยูนิคอร์นเนี่ยมันคืออะไรแต่ผมจะกินก่อนนะครับ
เมื่อกี้ดิ เมื่อกี้ดิสามสองหนึ่งสู้ได้เลยครับผมไอ้นุ้ยกินยูนิคอร์น
โอ้ อ้าวลอย
อะไรวะ
ฉันคือยูนิคอร์น
What happened
พี่มองขึ้นไปข้างบนดิ
อะ อะ
มองบนท้องฟ้าจะเห็นเมฆบนโปรยปลายเอ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฝนจะเทหัวใจ
ฮัลโหล
โอ้ my god
เฮ้ย
ใช่หวัดดี
ไม่อยากจะ
เออจะจะ
เดี๋ยวมึงลองโดดอีกทีดิลองโดดอีกทีดิ
ว้าวโดดไหนไหม
บ๊ายบายเพื่อน
ว้าว
คืออะไรวะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ไม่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 กูยังไม่ได้สู้พี่เฟิร์สเลยไม่ไม่
มีอะไรจะสั่งเสียไหมเพื่อน
ไม่กูยังไม่ได้สู้พี่เฟิร์สเลย
ไหน
ตายละ
มามามาม่อนม่อนปล่อยปล่อยปล่อยสู้กันก่อนปล่อยสู้กันก่อน
เอาได้ได้พี่เชิญเชิญเชิญ
มามาสามสองหนึ่งมาคอมอนดุดดุด
หนุ่ยแม่งก็ หนุ่ย ไอ้หนุ่ยหนุ่ย
อะไรอะไร
มีอะไรจะสั่งเสียป่ะ
อะไรไม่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 มอนมึงอย่าเสือก
กูถือดาบรออยู่เว้ย กูถือรออยู่นะเพื่อน
อุ้ย
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอนุ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย คือไม่มีใครเลือดลดเลยใช่ไหมตอนนี้
ลดลดดิ
รถดิ
ลดเหรอลดเหรอ
อ่ะ แต่มึงเริ่มไม่ลดใช่ไหม
ใช่เหรอ ไม่ลดเลย
อ้าว อ้าว เชี่ยแล้ว ดาบกูดาบกูไม่แรงนี่เอง อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาพี่แอ็กทุบพี่เลยนะ อู้พี่เฟิร์สฮัลโหลฮัลโหลพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เออ พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ทำไมไฟไม่เผามันเลยวะ
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ไอ้
พี่เฟิร์ส เฟิร์สไหวเปล่าพี่เฟิร์ส
อะไร ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเชี่
นุ้ย
ไม่ไหว
ย
นุ้ยเอานี่ไปนุ้ยนุ้ย
ตีมัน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 ตี
อะไร
เอานี่ไป
มันตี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 มัน
อะไร อะไร
มีของให้ว่ะเพื่อน
เชี่ยอะไร คืออะไรวะ เฮ้ย กางเกงเดี๋ยวกางเกง speed มีไหม
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สผมมีของให้พี่เฟิร์ส
อ่ะ อ่ะอะไร
เอานี่ไป เอานี่ไปด้วย
อ่ะ อ่ะ
เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย
ม่อน มึงมีไอ้
อ่ะ
speed ป่ะ speed
ไม่มีกูไม่มีกางเกง speed กูมีกางเกงจัมป์
อ่ะเปลี่ยนละ
นี่ดูเปลี่ยนทุกอย่างเลยพี่
เปลี่ยนละ เปลี่ยนละอ๋อเช็ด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 
เดี๋ยวกางเกงเกงด้วยกางเกงด้วย
เก่งอยู่ไหนวะ
กูเกงกูเกงกูเกง
ผมส่งไปแล้วอะ ผมให้ไปแล้ว
อันไหนวะ
ตืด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 
หาดิ
อันไหนวะอันนี้วะ
ไอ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 คุกกี้คอยทำอะไรได้ครับ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
คุกกี้คอยทำอะไรได้
แล้วนี่ไงกางเกง speed อยู่กับพี่เฟิร์สไง เนี่ย
เออพี่เฟิร์สไปดิ
พี่เฟิร์สขอ
เออ
พี่เฟิร์สขอกางเกง speed หน่อยขอกางเกง speed หน่อย
อ่ะเก่งสปีด
เออไอ้นุ้ยลองไอ้นุ้ยลองใช้ดิไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
เกงปีดของพี่ที่ใส่อยู่
อ่ะ
ลองใช้ดิไอ้นุ้ยลองใช้ดิลองใช้ดิ
ปึ๊บ
เออลองวิ่งดิ
ปรึ๊ดตืดตืดมันก็วิ่งประมาณเนี้ย
ไม่เห็นดีขึ้นเลย ชีวิตมีอะไรดีขึ้นบ้างเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูผมผมให้กางเกงพี่เฟิร์สไปแล้วนะ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สมาเอากางเกงพี่เฟิร์สเอากางเกง เฟิร์ส
อ่ะมา
เฮ้ย
กางเกงมา
เอาเก่งอ่ะ
เฮ้ย
อืมโอเคพี่เฟิร์ส
อ่ะ
ร้อย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส
เออ
พี่เฟิร์ส
อะไร มา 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 กูสู้ได้แล้วกูสู้ได้แล้ว เฮ้ยอะไรอะไรกูใช้ดาบนี่กูใช้ดาบนี่ตี
ไอ้นุ้ย นุ้ยหนีมานุ้ยนุ้ย
นุ้ยหนีไปอ่ะนุ้ย
แน่จริงแข่งกระโดดสูงกับผมเปล่าอโด
นุ้ยนุ้ย
เอาเหรอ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 
อโด
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่
อโด
เอาเหรอ
เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส boost พี่เฟิร์ส boost พี่เฟิร์สโดดโดดไปพี่เฟิร์สเฟิร์สอืม
อโด
เฮ้ยเฮ้ย
วัด ใจ ตื้อตื้อตื้อ
เฟิร์สไปพี่เฟิร์สไป
ตื้อตื้อตื้อ
อ๋อเชี่ย
โอ้ย นี่มันศึกชิงแชมป์ข้ามยุทธภพข้ามแมปจักรวาลโลกชิบหายไววอดฟ้าผ่าถล่มโจรด้วยว่ะ
พี่เฟิร์สไปพี่เฟิร์สไปพี่เฟิร์สไป
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน
พี่เฟิร์สไป
วิ่งไม่ได้
วิ่งเลยพี่พี่เฟิร์สวิ่งเลย
ตื้อ ตื้อตื้อ
เดี๋ยวผม boost เองพี่
เหี้ย
ตื้อตื้อ
เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกระโดดนะพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดนะพี่เฟิร์สวิ่งวิ่งกระโดดนะพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดเลย
ติดติดติดแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิ่งไม่ได้
เป็นกลับแล้วพี่เฟิร์สงั้นผม boost กันแล้วกันไปเลยพี่
โอเค เออเออเดี๋ยวละอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปพี่วิ่งกระโดดเลยพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดเลยพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดเลย
อยู่ไหน อืดอืด
เอาเลยพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดเลยพี่เฟิร์สมันอยู่ไหนพี่เฟิร์สวิ่งกระโดดดิ
อืด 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 เอ้ากระโดดเอามันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
นี่
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
ที พี ดิ ที พี ดิ
เชียแล้วว้า
เออ แอะ
วไอ้เกือบตายเว้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยเอ้า ไปแล้วออกไปแล้วออก โอ้ยอย่ามายุ่งกับกูเด้อไปแล้วอื
ไอ้เหี้ย ไอพี่เฟิร์สไม่ต้อง ที พี พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สไม่ต้อง ที พี พี่เฟิร์สไม่ต้อง
ม
ที พี
อื
พี่เฟิร์สจะ ที พี พี่เฟิร์สไม่หนุกไม่หนุก
ม อืม ไม่หนุกไม่หนุกพี่ไม่หนุกจริงๆนะพี่ โอ้โหชิบหายเอนเดอร์โพ
เออใช่เชื่อผม
วิชา
เฟิร์สวิ่งก่อนเฟิร์สวิ่งก่อน ไอ้เหี้ย
ตรึดฉันคือวิญญาณ
เอาดาบคืนไปเลยพี่เอาดาบคืนมาดาบคืนมาคลิปมี
ตรึ ดตรึด
ดาบคืนมาดาบคืนมา
ไอ้หวัดดีหวัดดีไอ้เหี้ยกูตาย
ปิดก็คือ ปิดคลิปเลยไหมครับ
โง่ เฮ้ยเฮ้ยเขาได้ดาบไปแล้วเขาแบบไม่ยอมคืนดาบให้กูอะเพื่อน
เฮ้ยเอาแล้ว
เราต้องอุด เราต้องขังเขาไว้ใต้ดินแล้วไม่เราต้องขังเขาไว้ใต้ดินเว้ย
เชี่ยแล้ว ไม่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 คือมึงคิดผิดแล้วว่าเขาถือ
ไม่เราต้องขังเขาไว้ใต้ดิน
อืมอืมอืม
นึงเห็นไหมว่ากูกำลังจะขังเขาอยู่อะ
เอาแล้วคุกใต้ดิน
เอาแล้วเอาแล้วคุกใต้ดินเหรอ
คุกใต้ดินที่มีเรากันสองที่มีเราสองคน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาจะขึ้นมาหากูแล้วเพื่อน
เชียร์แล้ว
ไปดีวะ
โชคดีนะ
เรามีหนึ่งวิธีเรามีหนึ่งวิธีไว้เพื่อนถ้าอยากจะชนะเขาเว้ย
อะไรวะ
ครับ
สวัสดีพี่
เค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 
เดี๋ยวเราปิดคลิปดิเราปิดคลิปอะ
มานุ้ยเดี๋ยวเวลามาสู้กับกูแล้วเพื่อนกูไม่มีดาบตีแรงแล้วกูมีแค่ดาบเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่ไม่ดูนะเว้ยม่อนตื้อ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 
คุยเลย มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูมีบัฟ กูมีบัฟ ค่อยๆค่อยๆตก อุ้ยอุ้ยตีแรงจังเลยม่อนตีแรงจังเลยม่อนอุ้ยอุ้ย โอ้ดาบโง่ๆมึงไม่มีเลยเหรอ
อะไรเพื่อน
อุ้ยโอ้โหตีเข้ามากตีเข้าทุกคนตันทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีมันมีบัฟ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 อืออือตีมาตีเข้าแล้วเว้ยตีเข้าแล้ว ไอ้เจ๊มึงโดนขนาดนั้นแล้วมึงไม่ตายวะ
อะไรเพื่อน
มึงโดนขนาดนั้นมึงไม่ตายเหรอ นี่นี่มึงรับไป เงียบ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  อุ้ยเชียละ ไอเชีย
อุดกูเพื่อนมึงอุดกูเหรอ อุดกูเหรอคิดว่ามึงคิดว่ามึงอุดกูได้เหรอฮะ
ตื้อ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 อุ้ย
เฟิร์สเฟิร์สดาบดาบมันชื่ออะไรวะดาบมันชื่ออะไรวะพี่เฟิร์ส
ไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้
ดูกูตีทีนึงดิด้วยเฮ้ยดูกูตีนะเว้ย แต่มึงทำอะไรกูไม่ได้ไงเพื่อนมึงเข้าใจปะ
ทำได้กูต้องทำได้
เลือดกูไม่ลดเลยมึงรู้สึกเสียใจปะที่เลือดกูไม่ลดเลยอะ
เสียใจนิดเดียวเสียใจแต่กูไม่แคร์
ลาก่อนเพื่อน นี่เป็นจุดจบของเราแล้วล่ะ
ใช่เหรอ
เดมอนคุกกี้ซอส
เออนั่นแหละจุดจบของจริงแล้วไอสัตว์
โอเคครับผมสำหรับเออผมผมรู้ว่าผมชนะแล้วกันเพราะว่าผมมีดาบตีหกร้อยหกสิบหกนะครับผมก็คือตีทีเดียวตายนะฮะ
เออ
คือถึงแม้ผมไม่ได้ของอะไรก็ตามยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วครับผมแต่ที่ผมยอมต่อเวลาให้คือผมอยากให้คนสนุกไงเออเป็นไงพี่
ต้อง
โอเคนะผม
อย่าดราม่ากันนะเว้ยอย่ามาด่ากันนะเว้ยแบนหมดเลย
พวกเราเล่นสนุกสนุกครับผมไม่ได้
มอนมอนปิดคลิป
ไม่ได้เอาจริงจัง
มอนมันปิดคลิปขอ beatbox หน่อย
บิดบิดมึงบิดบ๊อบดิบิดบ๊อบดิไอ้กูบิดเหรอไอ้กูบิดเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงมึงพูดมึงร้องไงเดี๋ยวกูสายบรรเลง
เดี๋ยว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 บรรเลงดิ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  เอาดิเอาดิ
มึงมึงร้องเลย
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับไม่ต้องพูดมากนะพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับที่หลังไม่ต้องเงียนนะพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับที่หลังไม่ต้องเสียนนะพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับไม่ต้องเงียบไม่ต้องเสียนไม่ต้องเครียดไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเฮียอะไรมากพี่เฟิร์ส ตาย โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมซีเกเชิญครับ
บาย
เป็นเบาหวานนะครับเจนครับ